ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตจำนวนมากในประเทศจีนออกมาแสดงความไม่พอใจต่อเหตุรถบัสพลิกคว่ำที่เมืองกุ้ยหยางมณฑลกุ้ยโจวทางตอนใต้ของจีนจนทำให้มีผู้เสียชีวิต 27 รายบาดเจ็บอีก 20 รายซึ่งอุบัติเหตุครั้งนี้นำไปสู่การวิพากษ์วิจารณ์เป็นวงกว้างเนื่องจากรถคันดังกล่าวเป็นรถที่พาผู้โดยสารเดินทางไปยังศูนย์กักตัวตามมาตรการโควิดเป็นศูนย์หรือ Zero โควิดของรัฐบาลจีนโดยหลายคนถูกเจ้าหน้าที่บังคับให้เข้ารับการกักตัวหลังจากเกิดการระบาดในพื้นที่โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อเช้ามืดวันอาทิตย์เป็นเหตุทำให้มีการตั้งคำถามว่าเหตุใดจึงต้องรีบร้อนนำคนไปกักตัวในเวลาดังกล่าวชาวจีนได้ออกมาแสดงความไม่พอใจในมาตรการของจีนที่ยังคงพยายามกดจำนวนผู้ติดเชื้อให้เป็นศูนย์โดยการสั่งล็อกดาวน์อย่างเข้มข้นจนถึงขั้นล็อกประตูล้อมรั้วไม่ให้คนออกจากบ้านแม้ว่าจะเป็นภาวะฉุกเฉินก็ตามจนมาถึงเหตุการณ์ล่าสุดนี้ซึ่งมีผู้เสียชีวิตถึง 27 รายทำให้ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตต่างๆออกมาแสดงความโกรธบนโซเชียลมีเดียโดยมีผู้คอมเมนต์บนเหวยป๋อถึงสถานการณ์นี้ถึง 69,000 ครั้งภายในระยะเวลา 24 ชั่วโมงนับตั้งแต่เกิดเหตุและมีจำนวนผู้เข้าชมโพสต์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกว่า 400 ล้านครั้งจากรายงานของเว็บไซต์ South China Morning Post ระบุว่าการมีส่วนร่วมบนโซเชียลจีนรอบนี้สูงพอๆกับการเสียชีวิตของหลี่เหวินเลี่ยงแพทย์ในเมืองอู่ฮั่นซึ่งเป็นผู้ที่ออกมาเตือนเรื่องโรคโควิด -19 นอกจากนี้สมาชิกในครอบครัวของผู้เสียชีวิตออกมาระบายความอัดอั้นผ่านช่องโซเชียลโดยมีผู้ใช้รายหนึ่งเผยว่าแม่ของเธออยู่บ้านมาครึ่งเดือนและออกนอกบ้านเพื่อไปตรวจโควิด -19 เพียงแค่ครั้งเดียวแม้ว่าผลจะออกมาเป็นลบแต่แม่ของเธอก็ยังถูกพาไปกักตัวและเสียชีวิตระหว่างทางซึ่งเธอรู้สึกรับไม่ได้กับจุดจบเช่นนี้